เปิดวาร์ปมาโก้ศิลา ลูกชายลอร่า ศศิธร พิธีกรมากฝีมือเก่งรอบด้าน จ่อคิวฉายแววทำงานในแวดวงบันเทิงเร็วๆนี้ เป็นหนุ่มน้อยที่กำลังเปล่งแสงความฮอตสำหรับมาโก้ศิลา ลูกชายคนเดียวของคุณแม่ลอร่า ศศิธร พิธีกรชื่อดัง ปัจจุบันเติบโตสู่วัยรุ่นอายุ สิบสาม ปี รูปร่างหน้าตาดีหล่อแบบลูกเสี้ยวไทยอเมริกาและเดนมาร์ก บุคลิกน่ารักสดใส มาพร้อมคาแรคเตอร์โดดเด่นที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นตัวเองสูง ยิ้มง่าย มองโลกแง่ดี เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เก่งเทคโนโลยี กีฬาที่ชื่นชอบขี่จักรยานและเล่นบาสเกตบอล งานอดิเรกศึกษาเรื่องสัตว์ ประดิษฐ์ของจิ๋ว วาดภาพลงบนเสื้อยืด และชอบทำอาหาร ความพิเศษที่หนุ่มน้อยหัวใจอนุรักษ์ความเป็นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชื่นชอบโขนไทย ล่าสุดไปแสดงให้เด็กหูหนวกได้รับชม ตั้งใจฝึกด้วยใจรัก ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดถูกใจความน่ารัก และกิจกรรมต่างๆของน้องมาโก้กันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ